ทันสมัยเอาพี่น้องช่างพระสิรินธรค่ะขอแจ้งข่าวดีเด้อค่ะ ช่วงบริเวณหน้าโรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์นะคะหน้าอำเภอเฮาสิได้มีการดำเนินการก่อสร้างสะพาน โดยท่านผอแขวงท่านแขวงอุบลสองนี่แหละนะคะก็สิได้อำนวยความสะดวกให้น้องๆนักเรียนเนาะค่ะแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ใส่ถนนหนทางอำนวยความสะดวกตรงนี้ โดยพี่น้องถาเบิ่งเด้อค่ะว่าเป็นสะพานลอยแบบเก่าแบบโบราณเด้อค่ะ เป็นสะพานลอยแบบทันสมัยนะคะอีกบ่โดนค่ะ เตรียมตัวพบกับสะพานลอยข้ามไปนี่ละค่ะ ตั้งแต่การได้รับโอกาสมาเป็นผู้แทนของพี่น้องอำเภอสิรินธรก็พยายามจะพัฒนาเนาะค่ะเนาะให้เกิดความสะดวกแก่พ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้ามีการคนเดียวในการดำเนินการสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นไปไม่ได้ แต่วันนี้ต้องขอบคุณท่านผอและก็ท่านผู้นำทุกท่านเนาะค่ะที่มีส่วนร่วมในการประสานงานในการผลักดันสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นกับอำเภอสิรินธรเฮา
เลย ก็นี่แหละครับพี่พี่การเพื่อนคว้ามาให้ พี่การ ท่านสสในพื้นที่ จังไดก็ขอเสียงตบมือขอบคุณท่านอีกเทื่อนึงครับ